สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ผมได้อยู่อาคารสำนักงานของตึก Nation Tower นะครับ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์สภาพเศรษฐกิจที่ซบเซาเนี่ยมีผลยังไงต่อแม่ค้าในอาคารสำนักงาน Nation Tower นะครับ คือตอนนี้สถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจมันค่อนข้างซบเซามาก แล้วต้นทุนค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้น เรามีวิธีการสู้กับปัญหานี้ยังไงครับ
สมัยก่อนตอนเศรษฐกิจดีๆก็จะมีเด็กนะคะมีเด็กเข้ามาช่วยตรงนั้นก็ถือว่าเป็นต้นทุนเพราะว่าเป็นเงินเดือนตอนนี้พี่ก็เลยลดต้นทุนโดยการไม่มีเด็กแล้วก็พี่ทำเองก็คือต้นทุนตรงนั้นก็มาเหลือเป็นกำไรของพี่ก็ประมาณเดือนละ10,000กว่าบาทพี่ก็อยู่ได้แล้ว
ได้ยินมาว่าปกติเนี่ยข้างล่างจะมีตลาดนัดด้วย นี่ตลาดนัดมันมีผลกระทบอะไรกับเราหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ตลาดนัดที่มีผลกระทบก็คือว่าเขาจะของเขาเยอะตัวเลือกเยอะแล้วก็ลูกค้าเนี่ย สามารถช้อปปิ้งได้หมดเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็มีช้อปปิ้งของทานได้ด้วยคือเขาก็ทานไปแล้วเขาก็สามารถซื้อของอย่างอื่นได้ด้วย
คือประมาณว่าข้างล่างค่อนข้างครบวงจร เขาทั้งทานไปได้ด้วย เดินช็อปซื้อของไปได้ด้วยนะฮะ ครับผมวันนี้เราก็ขอจบวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผมและนี่คือการรายงานจากตึกศูนย์อาหารสำนักข่าวเนชั่นนะครับ
ร้านนี้ชื่อร้านทรัพย์สมพันธ์นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับ เจ้าของร้านนะครับว่าเขาทำอย่างไรถึงอยู่รอดได้ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเทวาค่ะ
ขายอาหารที่นี่มานานหรือยังครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้หลังจากน้ำท่วมให้ผ่านมาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็แย่ลงค่ะ
ลูกค้าไม่มีหรือว่าลูกค้าหันไปเลือก
ก็หาย พอมีเมกาก็หายไปเมกากันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอครับอ๋อหมอไม่กล้ามานี่มีผลกระทบกับเรา
มี เขาเอารถมารับค่ะ
รับจากที่นี่เลยเหรอครับ
มีรถตู้มารับค่ะ
ในภาวะที่ข้าวของแพงอย่างเงี้ยครับป้ามีวิธีในการลดค่าใช้จ่าย ในเรื่องวัตถุดิบยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนว่าเนาะเดี๋ยวนี้นะแล้วก็ลดของลงหน่อยนึง ค่ะ แบบเมื่อก่อนนี้มันจานละ30ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ขึ้น35
แล้วลูกค้าว่าไงบ้างลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำก็เขาก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าไอ้นั่นก็ขึ้นนี่ก็ขึ้นเขาก็เข้าใจเรา แต่ที่แรกก็เหมือนว่าไข่ใบละ7 บาทเขาก็บ่นกันตอนนี้ขาย10แล้วค่ะ ไข่ดาวเราเนี่ย